สวัสดีค่ะ เอวา Health Story ก็กลับมาพบท่านผู้ชมอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันด้วยเรื่อง ข้อควรระวังของคุณแม่ท้อง อี พี สาม นะคะ ซึ่งในหัวข้อย่อยเรื่อง ยาที่ไม่ควรกินสำหรับคุณแม่ท้อง จะได้หยุดเสี่ยงการแท้งหรือลูกพิการแต่กำเนิดนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะ ยาที่ห้ามคนท้องกินนะคะ หยุดกินหยุดเสี่ยงถ้าไม่อยากให้ลูกแท้งหรือลูกในท้องพิการมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยารักษาสิวนะคะ ยารักษาสิวจะมีผลให้ลูกในท้องพิการแต่กำเนิด และมีความเสี่ยงสูงที่จะพบความบกพร่องทางสมองได้นะคะ สอง ยาขับปัสสาวะ มีผลทำให้เลือดของลูกในท้องผิดปกติค่ะ เด็กแรกเกิดอาจจะมีเกล็ดเลือดที่น้อยลงนะคะ สาม ยารักษาต่อมไทรอยด์ผิดปกติ มีผลทำให้เกิดคอพอกเป็นพิษได้ค่ะ สี่ ยาปฏิชีวนะและยาแก้อักเสบนะคะ มีผลต่อการสร้างกระดูกและฟันของลูกในท้อง และนะคะทำให้การเจริญเติบโตของสมองผิดปกติไปด้วยค่ะ ห้า ยาแก้ปวดลดไข้ที่เป็นพวกตระกูลแอสไพริน ไอบูโปรเฟนนะคะ ถ้ากินในช่วงท้องอ่อนๆ อาจจะเพิ่มความเสี่ยงในการแท้งลูกได้ค่ะ หก ยารักษาเบาหวาน ชนิดกินนะคะ มีผลทำให้น้ำตาลในเลือดของลูกในท้องเรานะคะ ต่ำค่ะ อาจก่อให้เกิดความพิการได้นะคะ เจ็ด ยารักษาโรคความดันโลหิต ถ้าใช้ในช่วงใกล้คลอดนะคะ จะทำให้เด็กแรกเกิดมีอาการคัดจมูก ตัวเย็น ตัวอ่อนปวกเปียก และก็หัวใจเต้นช้าค่ะ แปด ยาแก้คันแก้แพ้นะคะ อย่างพวกคลอเฟนิรามีนนะคะ ถ้าใช้ติดต่อกันนานๆ มีผลทำให้ลูกมีอาการเลือดไหลผิดปกติ และอาจทำให้ลูกเกิดความพิการแต่กำเนิดได้ เก้า ยาแก้ไข้หวัดนะคะ โดยทั่วไปก็ไม่ค่อยมีอันตราย แต่ถ้าต้องใช้เป็นเวลานานๆ ควรปรึกษาแพทย์ดีที่สุดค่ะ สิบ ยาแก้ไอ ชนิดไอโอดีนนะคะ แม่ท้องไม่ควรใช้ เพราะอาจทำให้ลูกมีอาการคอพอกและผิดปกติทางสมองได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ยังไม่จบนะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบ ดูแล้วมีสาระมีประโยชน์ กรุณาช่วยแชร์ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้คนที่คุณรักได้รับชมด้วยค่ะ เชิญติดตามต่อได้เลยนะคะ
สิบเอ็ด ยารักษามะเร็ง มีผลทำให้เกิดอาการปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ แล้วก็มีผิดรูปผิดร่างของร่างกายของลูกในท้องเราได้ค่ะ สิบสอง ยาขยายหลอดลม มีผลทำให้เด็กแรกเกิดมีภาวะหัวใจเต้นเร็ว ร้องกวน ตัวสั่น และอาเจียนได้นะคะ สิบสาม ยาต้านการแข็งตัวของเลือด มีผลให้ลูกเกิดความพิการได้ค่ะ สิบสี่ ยาแก้อาเจียน หรือยาแก้แพ้ท้องนะคะ เป็นยาที่ควรให้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ คนท้องไม่ควรซื้อมากินเองค่ะ เพราะอาจทำให้ลูกเกิดความพิการแต่กำเนิดได้ค่ะ สิบห้า ยานอนหลับและยากล่อมประสาทนะคะ เป็นยาที่ควรให้อยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ คนท้องไม่ควรซื้อมาทานเองค่ะ สิบหก ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร สิบเจ็ด ยาถ่ายพยาธิปิเปอราซีนนะคะ สิบแปด วิตามินต่างๆ อย่างเช่นวิตามิน A B C D K นะคะ ถ้าใช้ในปริมาณที่มากๆ จะเกิดความพิการของไต แล้วก็ระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะ ระบบประสาทแต่กำเนิดได้นะคะ สิบเก้า สารเสพติดและสารพิษอื่นๆ อย่างเช่น คาเฟอีน ในชากาแฟ น้ำอัดลมนะคะ นิโคตินในบุหรี่ สารพวกนี้จะมีผลต่อระบบต่างๆของลูก และก็อาจก่อให้เกิดความพิการแต่กำเนิดก็ได้ค่ะ ยี่สิบ ยาคุมกำเนิดชนิดเม็ดนะคะ อาจพบความพิการของหลอดเลือดใหญ่และ แขนขากุดในทารกได้มากกว่าปกติค่ะโดยรวมแล้วนะคะการใช้ยาแต่ละอย่างนั้นเป็นเรื่องที่ ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับคนท้องและคุณแม่โปรดระลึกไว้เสมอนะคะว่า ไม่ควรซื้อยามากินเองโดยเด็ดขาด ควรอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะ และ พยายาม ใช้ยาให้น้อยที่สุดนะคะ กินเฉพาะเท่าที่หมอสั่งให้เท่านั้นนะคะคุณแม่ท้อง
ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ AvaHealthStory เจอกัน อี พี สี่ นะคะ สวัสดีค่ะ